ท่านพี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการแสดงถึงความสุขที่เราได้รับในการดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้นั่นก็คือการที่เราจะต้องมีความอดทนและพึงพอใจกับสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนด ในโองการหนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาได้ตรัสว่าฟะซอบรุนญะมีลนะครับการอดทนนั้นเป็นสิ่งที่งดงามที่สวยงามแต่อัมบินเกสได้อธิบายในโองการนี้บอกว่าการอดทนที่สวยงามที่ดีนั้นหมายถึงว่าการอดทน ในสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นบททดสอบที่เราไม่ชอบ แล้วเราก็อดทนนะครับซึ่งแน่นอนว่าการอดทนทุกอย่างนั้น ย่อมอยู่บนสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลายเพราะว่าสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดนั้น มันเพื่อต้องการที่จะทดสอบอีหม่านของเราความศรัทธาของเราฉะนั้นหนึ่งในเครื่องหมายที่จะทำให้เรามีความสุขคือการอดทนในสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดอดทนในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่จะได้รับความรักจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็จะมีความสุข